ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ท่านใดที่มีเหรียญ สิบ บาทที่ระลึก เป็นเหรียญ สิบ บาทที่ระลึก ในรัชกาลที่ เก้า เหรียญนี้เป็นเหรียญวาระที่ สี่สิบสี่ ผลิตขึ้นมาจำนวน ห้า ล้านเหรียญ ผลิตมาก็เป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสม และตามหากัน เพื่อนำมาเก็บสะสม ด้วยค่านิยมที่ความเชื่อของเหรียญ ที่ด้านก้อยจะมีรูปพญาครุฑเนื่องด้วยความเชื่อของอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑที่สามารถปกปักรักษาเพศภัยอันตรายไม่ให้มากล้ำกลายเหรียญ สิบ บาทที่ระลึกด้านหน้าจะมีพระรูปของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ์เป็นเหรียญวาระครบร้อยปีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารไทยแห่งแรก เหรียญนี้มีมูลค่า ซื้อขาย เกินหน้าเหรียญไปมาก เหรียญสภาพ ยู เอ็น ซี ก็อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเหรียญถ้าผ่านการใช้ ซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบ บาท ซึ่งเกินหน้าเหรียญไป เยอะมาก สำหรับท่านใดที่มี ก็อยากจะขาย ก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคา เดี๋ยวที่อยู่หรือช่องทางติดต่อ จะทิ้งไว้ในลิงก์ใต้คลิป ส่วนเรื่องราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ